วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 48 โวลต์ DC แปลงไปเป็น 230 โวลต์หรือ 223 โวลต์ AC เป็นไฟบ้าน 50 เฮิรตซ์นะครับ ระบบของลุงก็จะประกอบไปด้วยไอ้ตัวจ่ายไฟไอ้ตัวแปลงไฟสำรองนะ ในระบบ 24 โวลต์ตัวเก่า อันนี้เอามา standby ไว้แต่ว่าติดตั้งไว้เฉยๆยังไม่ได้เดินสายนะ เพราะว่าใช้ในกรณีที่ว่า ระบบ อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ซึ่งใช้ไฟ 48 โวลต์ DC ป้อนเข้าไปเนี่ยมันมีปัญหาจะได้ใช้ระบบไฟ 24 โวลต์ตัวนี้เข้ามาเสริม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวอะไหล่ที่เราเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ เราไม่ได้ปลดระวางนะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบสายไฟ DIY อันยุ่งเหยิงของลุงนะซึ่งยังไม่ได้เป็น จัดระเบียบของสายไฟให้มันเข้าที่เข้าทางนะมันอาจจะดู วุ่นวายปวดหัวมากไม่เป็นไรลุงรู้อยู่คนเดียวก็พอแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่แบงค์2ชุด ชุดละ 24 โวลต์ 200 แอมป์มันก็มี 2 ชุดใช่ไหม แล้วเรามาต่ออนุกรมกันมันก็กลายเป็น 48 โวลต์ 200 แอมป์นะครับส่วนตัวนี้ก็คือไอ้เขียวเนี่ย BMS มันติดมากับระบบ 24 โวลต์เดิมซึ่งจะต้องถอดออกแล้วก็ใช้เป็น BMS ประเภท 48 โวลต์แทนนะครับอันนี้จะพัฒนาทีหลังนะตอนนี้ใช้แก้ขัดชั่วคราวไปก่อนส่วนน้องใหม่ในวันนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ครับก็ตอนนี้คือ UPS นะครับ เครื่องสำรองไฟฉุกเฉินสำหรับระบบคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับในสำนักงานนะลุงก็ไปซื้อมือสองเข้ามาแล้วก็เอามาใช้งานไม่เอาแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เรามีอยู่แล้วคือแบตเตอรี่แบงก์ตัวนี้โอ้โหลานมหาศาลนะครับเราก็เอาไฟจาก 48 โวลต์ DC จากแบตเตอรี่แบงก์มาป้อนเข้าสู่ที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะในตัวนี้เบรกเกอร์เนี่ยเป็น input แล้วก็เข้ามาทางนี้ที่ผ่านฟิวส์ ฟิวส์นี่เป็นฟิวส์ของเขาเลยนะครับ ผ่านฟิวส์แล้วก็เข้าไปในตัวเครื่องนะครับอันนี้ตัวเครื่องนะ ตอนนี้วิธีการปิดเปิดเครื่องเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะเราเห็นว่าหน้าปัดของ APC UPS เนี่ยนะครับเครื่องสำรองไฟ APC ของอเมริกาเนี่ย มันจะมีปุ่มตรงกลางเป็นรูปลักษณะเป็นรูปตัว O เห็นไหมปุ่มนี้ที่ชี้ในรูปตัว O ปุ่มนี้คือปุ่มปิดเมื่อเรากดเข้าไปแล้วเครื่องยนต์ไอ้เครื่อง สำรองไฟก็จะปิดนะครับ แต่ไม่เวลาจะเปิดเครื่องเนี่ยนะก็ต้องรอให้ ตัวระบบเครื่องเนี่ยเขา set up ตัวเองนะก็คือพัดลมระบายความร้อนของแผงวงจรแล้วก็ของหม้อแปลงเนี่ยก็จะทำงานต่อเนื่องจนกระทั่งอุณหภูมิเนี่ยอยู่ในระดับที่ปลอดภัยที่จะสามารถจะ restart ได้ใหม่นะครับ เมื่ออุณหภูมิอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยซึ่งลุงก็ไม่รู้นะว่ามันกี่องศานะครับเพราะว่าไม่มีสเปคไม่มีคู่มือถึงมีก็ขี้เกียจอ่านเพราะหนาปึกปักเลยไปโหลดคู่มือของ APC มาอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ทีนี้ก็ต้องรอให้มันเย็นๆนะเอามือสัมผัสตัวโครงเหล็กดูตัวถังดูว่าถ้ามันเย็นแล้วเนี่ยก็ไปกดปุ่ม test เนี่ยนะปุ่ม test เนี่ยก็คือปุ่มที่ขีดนะอันนี้ขีดแล้วก็ test เป็นสัญลักษณ์ขีดนี่คือเปิดนะครับหรือว่า power on หรือไม่ก็ test นี่แหละ T E S E test T E S T อ่ะ test นะครับกดปุ่มเข้าไปมันจะดังแป๊กดังเสียงดังมากเลยนะแป๊กแป๊กแรกอย่าตกใจก็กดค้างไว้นะประมาณ3วินาทีมันก็จะดังแป๊กเบาๆพอแป๊กเบาๆดังขึ้นมาแล้วก็รีบปล่อยนิ้วชี้เลยนิ้วที่เรากดเนี่ยรีบปล่อยนะครับเครื่องมันก็จะสตาร์ทตึงขึ้นมาเลยนะก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับอย่าลืมว่า เราอย่าพึ่งนะเมื่อเราดับเครื่องไปแล้วอย่าพึ่ง ไปปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ที่สีแดงก็คือขั้วบวกจากแบตเตอรี่ 48 โวลต์สีดำคือขั้วลบนะ จากขั้วแบตเตอรี่แบงค์ 48 โวลต์มันเข้ามาที่เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ input นะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปปิดมันเว้นแต่ว่าเราจะไม่อยู่บ้านนะครับเป็นเวลานานๆเนี่ยนะถ้าเราใช้งานตามปกติก็ไม่ต้องไปปิดมันนะครับแต่เว้นแต่ว่าเราไปธุระออกไปนอกบ้านหรือ จะไม่อยู่บ้านสักวันหรือ2วันแล้วก็ไปปิดได้เพื่อไม่ให้ไฟมันเข้าไปแช่ในตัว UPS ตัวนี้นะครับนะแต่การที่มีไฟแช่มันก็ช่วยให้พัดลมมันทำงานระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคือไอ้ตัวนี้มันก็ดีทุกอย่างละแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ตอนที่สตาร์ทเนี่ยนะมันไม่ตามใจ คนใช้นะ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวเครื่องมันจะตามใจซอฟต์แวร์เองมันจะทำงานเพื่อจะถนอม อายุการใช้งานของแผงวงจรแล้วก็หม้อแปลงนะ ซึ่งก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ใช้งานให้เป็นมันก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานตัวนี้เอามาจากไหนเอามาจากมือสอง ของบังเกอร์ที่อุดรเนี่ยขนมานะครับแล้วขนมาละใช้งานแล้วคงไม่เอากลับแล้วเพราะมัน18กิโลยกไม่ไหวนะครับต้อง2คนยก เอาวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ ฝากความยุ่งเหยิงของสายไฟบวกลบเนี่ย <laughs> ในระบบพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้ให้ดูเล่นต่างหน้าก่อนนะ เที่ยวหน้าลุงมีโอกาสมาอีกก็จะมาจัดระบบสายไฟให้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะ หาเวลามาติดตั้ง 16S BMS ก็คือ BMS หรือ แบตเตอรี่ Management System เนี่ยนะสำหรับ 48 โวลต์ ให้มันเป็นระบบที่สมบูรณ์เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับให้ยาวนานขึ้นนะครับ หวังว่าคงจะรับสาระประโยชน์ตามสมควรนะครับสวัสดีครับ